ซึ่งในเพจก็จะมี โพสต์นะครับว่าปรับปรุงทดสอบเรียบร้อย พร้อมยกขึ้นรถ แล้วก็มาดูว่า เตรียมงานนะครับ งานไหนจะได้เป็นงานแรกนะครับ เอฟ ซี รอรอลุ้นได้เลยนะครับว่า จะได้ลงงานที่ไหนครับ เบื้องต้นมีการ ปรับปรุงทาสี ซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดลองเสียง ติดตามได้ที่เพจหลักนันทวันครับ ข่าวข่าวความเคลื่อนไหวนะครับ หรือไม่ก็ติดตามที่ช่องของผมได้นะครับ จะอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับ ตู้ลำโพงน่าจะมีเพิ่มนะครับ รอลุ้นนะครับ น่าจะมีเพิ่มเป็นข้างละยี่สิบสี่ใบแน่นอนนะครับ ตู้เบสนะครับ ตู้เบสน่าจะมีเพิ่มนะครับ รอลุ้นกันนะครับว่าที่ไหนครับ งานแรกที่ไหนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม ช่องช่าง รอชมครับ รอชมเบสข้างละยี่สิบสี่ใบนะครับ รอดูว่าเสียงจะแน่นแค่ไหนนะครับ จากเดิม ข้างละยี่สิบใบครับ ของหน่วย ดี เก้าห้าห้า รอฟังเสียงกันเลยครับ เอฟ ซี ครับ ไม่แน่ใจว่า จะได้ลงงานที่ไหนนะครับ เดือนหน้าน่าจะมีเปิด เดือนหน้าน่าจะมีเปิดแล้วนะครับ เปิดให้ ทำการแสดงได้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็มีการปรับปรุงปรับปรุงหน่วย เก้าห้าห้า นะครับ ทาสี ตู้ใหม่ ทั้งเบสทั้งกลางครับ ชุดอุปกรณ์ทุกอย่างครับ เช็คไฟใหม่ รถก็ใหม่นะครับ รถก็ เพ้นมาใหม่นะครับ รอลุ้นกันนะครับว่าที่ไหนครับ ที่ไหนจะได้เป็นงานแรกนะครับผม เอฟ ซี รอติดตามได้นะครับ ติดตามได้ที่เพจหลักเพจใหญ่ครับ นันทวันภาพยนตร์นะครับ เอฟ ซี ไม่ควรพลาดนะครับผม นานนานมากแล้วครับที่ที่ไม่ได้ออกงานที่ไม่ได้ดูนะครับ นานมากหลายเดือนแล้วครับ หลายเดือนตั้งแต่โควิดมาครับ รอลุ้นกันนะครับว่า เสียงจะออกมาแน่นแค่ไหนนะครับผมคิดว่าคิดว่าน่าจะหนักหนักกว่าเดิมนะครับ เบส เบสน่าจะหนักกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเราเพิ่มมา ตู้เพิ่มมาข้างละสี่ใบเลย เพิ่มมาอีกแปด แปด ถือว่าพอดีครับ พอดีแล้ว ข้างละยี่สิบสี่นี่คือ เยอะกว่านี้ก็คือไม่ไหวแล้วครับ ก็น่าจะ กลายเป็นเสียงดังเกินไปนะครับ ประมาณนี้กำลังดี แรงอัดกำลังดีนะครับ ผมว่านะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ จากจากแฟนคลับคนหนึ่งนะครับ ทุกคนคิดว่าไงครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็รอดูครับ รอดูว่าจะมีงาน มาออนทัวร์อีกหรือเปล่านะครับ นอกจากงานที่เขต อีสานใต้ของเรานะครับ และลุ้นลุ้นว่าที่แรกที่ได้มาลงเนี่ยที่ไหนครับที่ไหน ส่วนที่ดูในเพจที่มีงานรวมหน่วยครับคิดว่าน่าจะได้เล่นอยู่ครับ แต่ไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี ภาคกลางก็รอรอชมกันเยอะนะครับ รอชมกัน รอชมกันรวมหน่วยครับ นันทวันบุกกาญจนบุรีนะครับ คิดว่าน่าจะจะมีกระแสตอบรับเยอะมากนะครับ เพราะเขตนั้นเป็นแฟนหนังกลางแปลงและแฟนเครื่องเสียงนะครับ เขาก็อยากจะเจอหน่วยนันทวันกันว่าเป็นยังไงนะครับ เหมือนกับที่ในโซเชียลหรือเปล่าครับ ที่มันกระแสมาแรงในโซเชียล อยากเจอของแท้เหมือนกันครับ ก็ติดตามครับ รอติดตามได้ครับ ตามในเพจหลักนันทวันเลยนะครับผม วันนี้ผมก็ไปอ่านเพจมา ผมก็หยิบมา มาพูดต่อนะครับ ในเผยแพร่ต่อในใน YouTube ช่องผมนะ ช่องช่างต๋อง ชาแนลนะครับ ติดตามได้ครับ เดี๋ยวก็รู้กันนะครับ ไม่อีกอีกไม่นานนะครับ น่าจะรู้ว่าจะได้ลงที่ไหนที่แรกนะครับ ที่แรก พร้อมกับตู้ตู้เบสข้างละยี่สิบสี่ใบรถใหม่ ชุดไฟชุดอะไรก็น่าจะเป็นใหม่หมดนะ จากการปรับปรุงนะครับ คือสโลแกนก็นันทวัน สองพันยี่สิบสอง นะครับ สองพันยี่สิบสอง กับกับรถใหม่คันนี้ที่เพ้นลงมานะครับ ก็เป็น สองพันยี่สิบสอง แล้วครับผม ครับก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพูดคุยกันใหม่นะครับ ผมอย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับ ผมช่วยดันๆนะครับ ถ้ามาใกล้ๆแถวที่ผมทำงานเนี่ยผมก็จะไปไปดูไปถ่ายให้ชมนะบรรยากาศนะครับ ผมอย่าลืมกดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ